รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน นายมนัส โพธิจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนคำนาดีพิทยาคม วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารและการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประชุมวางแผน คณะกรรมการสถานศึกษา และคณะครู ให้ชัดเจนและต่อเนื่อง ในการพัฒนามาตรฐาน การจัดการเรียนการสอนของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา และมีการประเมินความต้องการ หรือความจำเป็นของผู้เรียน ดำเนินการตามแผนที่วางไว้อย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการแต่งตั้งหนังสือคำสั่ง จัดทำ ทบทวน หรือปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และความต้องการของผู้เรียน โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้แทนชุมชน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศ ติดตามการประเมินผล การใช้หลักสูตร และนำมาปรับปรุงพัฒนาของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ หรือการใช้วิธีการสอนแบบโครงงานที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ที่มีในตารางเรียนตารางสอนโรงเรียน ให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความสนใจของผู้เรียน โดยที่มีครูเป็นผู้สนับสนุน และอำนวยความสะดวก และสนับสนุนคณะครู จัดทำแผนการเรียนรู้ ในรูปแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริงในห้องเรียน โดยเทคนิคกระบวนการที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการลงมือปฏิบัติจริง มีการวัดประเมินผู้เรียนตามตัวชี้วัด ทบทวน นำเสนอเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนทุกชั้นเรียน โดยสามารถสอนได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ นำผลปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการนิเทศ การจัดการเรียนการสอน หรือผู้บริหารโรงเรียน รองผู้อำนวยการ รายงานผลต่างๆ มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการประชุมผู้ปกครองของนักเรียนที่มีปัญหาในด้านการเรียนเป็นระยะ มีช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนเพื่อติดต่อระหว่างผู้ปกครองกับผู้บริหารและคุณครูที่ปรึกษาได้โดยตรง รวดเร็ว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ปัญหาและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการระบบงาน ทั้งสื่อสาร ให้เป็นไปตามกฎหมายต่างๆ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การบริหารจัดการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุมคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และตัวแทนนักเรียน เพื่อศึกษาหารือ ชี้แจง และมอบหมายงานในเรื่องต่างๆ เป็นประจำทุกเดือน อีกทั้งยังมีการจัดตั้งคณะกรรมการนักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อติดตามและประเมินผล ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การช่วยเหลือผู้เรียนมีทั้งด้านการเรียน และโครงการสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนดีและยากจน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาส และเกิดความเสมอภาคทางการศึกษา และแต่งตั้งคณะกรรมการ ดูแลติดตาม และช่วยเหลือแก้ไขปัญหานักเรียนอยู่เสมอ สาม งานการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างครอบคลุม รวดเร็ว และสะดวกต่อการใช้งาน มีแผนส่งเสริมพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน ผู้บริหารและคณะครูให้เข้าร่วมอบรมตามภาระงานและหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ พร้อมรายงานผลอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการประชุมคณะครู ส่งเสริมต่อยอดและสร้างนวัตกรรมของโรงเรียน และผู้เรียนที่ดีให้ดีขึ้น สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย ถูกพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามความสัมพันธ์ที่ดี ร่วมมือ ร่วมแรง กับคณะครูและบุคลากรในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง การจัดระบบให้บริการสถานศึกษา ให้ความร่วมมือกับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา สมาคมครู ผู้บริหาร และบุคลากร หน่วยงานอำเภอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ทางด้านวิชาการ และงานจิตอาสา เครือข่ายชุมชน ปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้มีความน่าอยู่และสวยงาม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและชุมชน ตลอดทั้งอำนวยความสะดวกในการใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการวางแผนพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ ทั้งทางด้านความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะ สำหรับดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา คิดและปฏิบัติตามระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนา การบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และสถานศึกษาจัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากร ส่งเสริมและพัฒนาครู ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุม สัมมนาอบรมในหน่วยงานต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์เชิงประจักษ์ในส่วนของประเด็นท้าทาย เรื่องการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ ตามหลักสูตรสมรรถนะกรณีศึกษา โรงเรียนคำนาดีพิทยาคม โรงเรียนคำนาดีพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยโรงเรียนได้มองเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะและความสามารถของนักเรียน โรงเรียนจึงได้สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความถนัดของตนเอง